สวัสดีค่ะ ช่องอันปันทำสวนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการฉีดฮอร์โมนนะคะ เข้าต้นทุเรียนนะคะ ว่าเป็นแบบไหนไปชมกันเลยนะคะ
ต่อไปอุปกรณ์ที่จะใช้ในการ อัดฮอร์โมนเข้าเส้นเข้าต้นทุเรียน ก็จะมี สว่านที่จะต้องเจาะลำต้น นะซึ่งสว่านเนี่ยอาจจะเป็นสว่านไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นสว่านไร้สายก็แล้วแต่สะดวก นะครับส่วนดอกสว่านนั้นจะต้องสัมพันธ์กับหลอดที่เราจะต้องเอาไว้สำหรับเสียบสลิง ซึ่งจำเป็นที่จะต้อง ใช้ไซส์ขนาดเท่านี้นะฮะก็คือ เจ็ดทับสามสิบสอง หรือขนาด ห้าจุดห้า มิลลิเมตร นะฮะ ขนาดเดียวเท่านั้น แล้วก็ใส่ไปที่ สว่าน นะครับ แล้วเราก็เตรียมที่จะไปเจาะต้นต่อไป นะก็เราจะต้องมีอันดับแรกคือสว่านที่มีดอกสว่านขนาด เจ็ดทับสามสิบสอง หรือขนาด ห้าจุดห้า มิลลิเมตร เราจะใช้สว่านไร้สายเพื่อสะดวกในการทำงาน แล้วก็จะมีค้อนยางนะฮะแล้วก็จะมีหลอดสำหรับที่จะ ใส่เสียบกับ สลิงจะเสียบกับหลอดนี้ ซึ่งจะติดกับลำต้น เราก็ต้องเจาะก่อน ซึ่งอาจจะเจาะสูงสักประมาณหนึ่งคืบหรือไม่เกินหนึ่งฟุต นะฮะ เจาะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา นะฮะ แล้วก็เจาะเข้าไป แล้วก็ดึงเอาพวก ไส้ของไส้ของต้นทุเรียน ดึงไส้ทุเรียนออกบ้าง นะ
ดึงไส้ออกเพราะอะไรคะ
เพื่อให้น้ำยาไหลเข้าไปแล้วไม่ทำให้ไส้พวกนี้ไปอุดตันรูที่น้ำยาน้ำฮอร์โมนของเราที่จะไหลเข้าไปสู่ลำต้นของต้นทุเรียน นะฮะเพื่อให้ให้รูตรงนี้มันโล่ง พอเราเรา พอเราเจาะเสร็จจนรู้สึกว่าโล่งเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาหลอด ตัวนี้นะครับต่อเข้าไปในต้นทุเรียน โดยใช้ค้อนยางต่อเข้าไป เอาแค่พอตึงมือ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เอาสลิง ที่ ใส่ยาเรียบใส่ฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเสียบเข้าไปในรูอันนี้ แล้วก็รอไว้สักพักจนกระทั่ง ฮอร์โมนนั้นหมดไปก็จะได้มาเปลี่ยน ตอนที่ใส่ปั๊บเราก็จะต้องกดเข้าไปแล้วก็ใช้ตะปูเนี่ยล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนออกมาเพราะว่าในต้นทุเรียนแล้วก็ในหลอดจะมีแรงดันของอากาศ ก็จะทำให้ หลอด หรือสลิงของเราเนี่ยมันเคลื่อนได้นะก็จะใช้ตะปูล็อกเข้าไป เป็นประมาณตะปูหนึ่งนิ้วนะหรือแล้วแต่สวนนะครับ เราก็จะเจาะที่ตัวสลิงด้านนอกและด้านในให้เป็นรู
ฮอร์โมนใช้ที่เท่าไหร่นะคะ ฮอร์โมนจะใช้ ที่สามสิบซีซีนะคะสามสิบซีซีต่อหลอดนะคะ ก็คือรอบต้นนี้ก็เก้าสิบซีซีนะคะ ต้นที่ทำการฉีดฮอร์โมนแล้วนะคะ ก็ที่ สามสิบ ซีซีนะคะ อย่าตามที่แจ้งไปนะคะ แต่นี้ขึ้นอยู่กับว่าจะความระยะเวลาในการดูดซึมนะคะ ก็จะไม่เกินที่ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงตอนนี้กำลังเอาฮอร์โมนฉีดเข้าต้นนะคะ ก็จะนำทางด้วยหลอดสีฟ้านะคะ ฮอร์โมนที่ใช้ก็จะอยู่ที่ สามสิบ ซีซีนะคะ สามสิบ ซีซี ต่อหนึ่งหลอดนะคะ สามสิบ ซีซี ต่อหนึ่งหลอด ต้นหนึ่งก็อยู่ที่ สามจุดนะคะ ก็ เก้าสิบ ซีซี นะคะ เก้าสิบ ซีซี เป็นการเติมฮอร์โมนที่ต้นทุเรียนนะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบต้นที่ต้องการบำรุงรักษาเขานะคะ จนกว่าจะครบต้นที่ต้องการบำรุงรักษาเขาตอนนี้คุณป้ากำลังเตรียมฮอร์โมนนะคะ เพื่อที่จะฉีดเข้าต้นนะคะ เพราะว่าใช้ไปแล้วหนึ่งไซลิงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ยาหรือฮอร์โมนที่จะเข้าต้นนะคะ อย่างช้าก็ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นตะปูนะคะ ตะปูที่คัดเขาไว้นะคะ ตะปูนะคะ ทุกอย่างจะต้องใช้แบบสัมพันธ์กันนะคะเดี๋ยวถ้าคุณป้าฉีดเสร็จแล้วจะพามาดูที่ต้นนี้อีกรอบหนึ่งนะคะว่าฉีดแล้วสามต้นนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะมีในลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวคุณป้ากำลังเอาฮอร์โมนเข้าต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในไซลิงก็จะมีรูนะคะ ตรงตรงกลางนะคะ ตรงกลางก็ก็จะมีรูสำหรับใส่ใส่ตะปูนะคะ คุณป้ากำลังใส่ตะปูนะคะ ใส่ตะปูลงไปที่ต้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกหลอดนึงนะคะ เหลืออีกหลอดนึงก็จะถือว่าเป็นการทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณป้าบอกว่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะหมดหรือว่าจะครบทุกต้นนะคะ ที่มีอาการ ป่วยนะคะ หรือว่าต้องการอาหารบำรุง แบบเร่งด่วนนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าการเติมฮอร์โมนแบบเร่งด่วน ก็คือการฉีดเข้าต้นไปเลยนะคะ ก็ก่อนฉีดนะคะ ก็จะถอยถอยให้อากาศเข้าไปที่ไซลิงอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ดันเข้า หลอดสีฟ้านะคะ แล้วก็เอาตะปูใส่ไว้นะคะ ใส่ในรูไว้นะคะ ป้องกันการ ถอยออกของไซลิงนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะสำหรับ ฮอร์โมนต้นนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็มาติดตามผลนะคะ หลังจากที่เราใส่ฉีดฮอร์โมนเข้าลำต้นทุเรียนนะคะ เราก็จะมาเช็คว่าสิ่งที่เราทำได้ผลหรือเปล่า คำว่าได้ผลก็คือฮอร์โมนลดลงจากหลอดหรือเปล่านะคะ จากไซลิงหรือเปล่า เดิมไซลิงจะอยู่ที่ สามสิบ ซีซีนะคะ ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ซีซีนะคะ ถือว่าได้ผลนะคะ ถือว่าได้ผล ซึ่งเราให้ระยะเวลาที่เรากำหนดไว้อยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะคะ นี่ผ่านไปประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ หรือว่าประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ บางหลอดลงมาแล้วนะคะ เหลือแค่ สิบ ซีซีนะคะ บาง สิบ ซีซีนะคะ นี่คือขี้ทุเรียนนะคะ ขี้ต้นทุเรียนนะคะ ถือว่าได้ผลค่ะ เป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ยังไงเราก็จะผลิต คลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านี่คือกิจกรรมที่เราทำในสวนของเราเองนะคะ กิจกรรมที่เราทำที่สวนของเราเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ